สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันอีกเช่นเคยครับรายการของเราครับจะนำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเรียนรู้สู่การนำไปปฏิบัติจริงครับและวันนี้ครับในช่วงแรกของรายการครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณลุงสุเทพ กุลศรีครับเกษตรกรตัวอย่างทางด้านเกษตรอินทรีย์ครับและก็ผันตัวเป็น Farm Coaching ครับเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ให้กับผู้สนใจครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
ผมจบทางด้านอิเล็กทรอนิกส์มาเนาะแล้วก็ มาทำบริษัทเล็กๆแล้วพอดีช่วงนั้นก็ต้มยำกุ้ง แล้วก็บังเอิญผมประสบอุบัติเหตุก็เลยต้องหยุดงานในนั้นแล้วก็มาทำเป็นที่ปรึกษาฝ่าย R&D ของบริษัทหนึ่งในช่วงนั้นก็จะ ทดลองปลูกอะไรไปเรื่อยๆก่อนก็เป็นงานอดิเรกนะฮะทำไปทำมาก็จะ เพิ่มงานการเกษตรมากขึ้น แล้วก็พอดีตอนนั้นผมอยู่ที่นครสวรรค์มันมีร้านอาหารร้านหนึ่งร้านอาหารเวียดนามต้องการให้เรามาผลิตผักให้ก็เลยเริ่มต้นจากตรงนั้นแล้วก็ ทางนโยบายของทางร้านอาหารและทางฟาร์มเองเนี่ยก็ ไม่ต้องการให้มีการใช้สารเคมีพิษก็เลยเริ่มต้นจากตรงนั้น จะลองดูก่อนว่ามันไม่ใช้สารเคมีพิษไม่ใช้ปุ๋ยเคมีตรงนี้มันจะได้หรือไม่ได้ มันโชคดีอย่างหนึ่งก็คือเรามีงานอื่นด้วยแล้วก็ทำการเกษตรด้วยเนี่ยมันก็เลย มีโอกาสที่จะลองผิดลองถูกก็เอาไอ้ที่ลองถูกเนี่ยมาค่อยๆพัฒนา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในฐานะที่เราทำทดลองทดลองทดลองแล้วก็ได้ผลสรุปมาบางอย่างเนี่ยก็เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน บางฟาร์มเนี่ยมีปัญหาก็ให้เราไป ช่วยแก้ไขทำให้เราได้ เรียนรู้ปัญหามากขึ้น มันก็เลยค่อยๆค่อยๆรวมตัวกันแล้วก็ ในเมื่อเรามีองค์ความรู้เนี่ยก็เลยจัดทำเป็นศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็เลยเอาทฤษฎี3ขั้นตอนสู่ชีวิตที่พอเพียงนะมาปรับใช้ทางด้านการเกษตรขั้นแรกเลยเนาะขั้นแรกก็จะเป็น อะไรล่ะพึ่งตนเองได้ ก็คือ self reliant ตรงนั้นนะก็คืออย่างนี้ก็คือ ช่วงนั้นเนี่ยมันวิกฤตแล้วคนเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบ เรียกว่าล่มสลายเลยก็ได้เนาะต้องกลับบ้านต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตหมดคราวนี้พอเริ่มต้นเลยเนี่ยความลำบากมันเกิดขึ้นทำยังไงถึงให้ชีวิตเนี่ยมันมีความพอเพียงก็คือมีอยู่มีกิน ในระดับครอบครัวก่อนนะและขั้นที่สองก็คือ พึ่งพิงกัน ก็คือ self เป็นลักษณะของ interdependent นะครับก็คือพอเรา มีกินมีอยู่แล้วเนี่ย ก็เริ่มเข้าไปอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือมีการพึ่งพากันมีการรวมตัวกันเกิดขึ้นนะฮะ คราวนี้ถ้าหากว่าเราไม่เริ่มขั้นตอนที่1เนี่ยมันจะทำให้เราไม่สามารถก้าวเข้าไปสู่ขั้นตอนที่2ได้ และส่วนขั้นตอนที่3เนี่ย มันเป็นการพึ่งพิงกันกว้างขึ้นก็คือ collaboration นะครับคราวนี้พอเราจากเริ่มต้น จากให้มีความพอเพียงเลี้ยงชีวิตได้ก่อนแล้วก็มามีการรวมกลุ่มรวมตัวกันตรงนี้นะฮะแล้วก็มาถึง ขั้นขยายละก็คือร่วมตัวกับทางหน่วยงานเอกชนกับทางราชการหรืออะไรพวกนี้นะครับมันก็จะทำให้เราขยายความร่วมมือกันได้ขึ้นโอเคจากอาชีพของเราจากกิจกรรมของเรากิจการของเราแล้วก็ มารวมกัน แล้วตอนนี้ที่นี่เราก็จากศูนย์เรียนรู้เนี่ยเราก็ตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนเพื่อให้เกิดการทำงานที่มันกว้างขวางก็คือเราเปิดให้คนเนี่ยเข้ามาทำงานร่วมก็คือที่นี่เราตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนการเกษตรเพื่อสิ่งแวดล้อมปทุมธานี พอเรามีความเชี่ยวชาญสามารถแก้ไขปัญหาได้แล้วก็ทำ ผลิตพืชผักออกมาในระดับฟาร์มเนี่ย มันก็มีคนมาติดต่อ ให้ไปโอเควางระบบตั้งแต่ clearing พื้นที่จัดพื้นที่ ออกแบบพื้นที่แล้วจนก็ถึงไป train เรื่องของระบบการผลิต ก็เลยไม่รู้จะ เรียกว่าอย่างไงก็เลยเป็น farm coach เป็น farm coaching แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น organic farm coaching อันแรกเลยเนี่ยเราต้องรู้พื้นที่ว่ามันมีกี่ตารางเมตร โอเคอย่างก็ผักไทยจีนผัก สลัดอะไรทั่วๆไปที่เราบริโภคประจำวันน่ะโอเคเราตีออกมาสัก เป็นตารางเมตรก่อน ตารางเมตรนึงเนี่ยมันจะปลูกได้กี่ต้น แล้วก็ ต้นหนึ่งเนี่ยมันมีน้ำหนักประมาณเท่าไหร่สมมติอย่างผักสลัด1ตารางเมตรเนี่ยมันจะปลูกได้25ต้น สมมติถ้าเขามี2ตารางเมตรหรือ4ตารางเมตรเราก็ดูว่าโอเคในครัวเรือนเนี่ยเรากินอะไร กินปริมาณมากน้อยแค่ไหนแล้วก็กินผักอะไรบ้างผักอายุสั้นทั่วไปเนี่ยตารางเมตรหนึ่ง25ต้น เพราะฉะนั้น4ตารางเมตรเท่ากับมี100ต้นละเราเห็นโมเดลเล็กๆแล้วว่าโอเค1ตารางเมตรถ้าสมมุติว่าจะขยายไป สัก สมมุติว่ามีสัก20ตารางเมตรอย่างเงี้ยก็ปลูกอาทิตย์ละ5ตารางเมตร คราวนี้จะค่อยๆขยับตรงนี้จากแค่ พอกินเนาะพอกิน เชื่อเถอะถ้าคนปลูก แบบนี้ไม่ใช้สารเคมีอะไรเดี๋ยวจะมีคนมาขอซื้อเองแหละแล้วมันจะขยายโดยตัวมันเอง
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณมานะ ห่อผลครับแห่งโคกหนองนาบ้านมานะครับซึ่งคุณมานะครับได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับมาประยุกต์ใช้ในการทำการเกษตรครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ผมได้มีโอกาสอบรมโคกหนองนาก็เลยสมัครไป นะครับพออบรมกลับมา มองพื้นที่ของเรา ก็เป็นโคกหนองนา แต่เป็นวิถีที่โบราณภูมิปัญญาของคนโบราณ ได้สร้างไว้นะครับขุดบ่อเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้มีปลาไว้ เป็นอาหารนะครับในฤดูแล้งบ่อผมลึกกว่าคลองซึ่งเป็นคลองส่งน้ำจะมีน้ำใช้ทั้งปีหลังจากอบรมนะครับก็เลย เข้าร่วมโครงการ ขุดแปลงนี้3 ไร่ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นแหล่งเปรียบเทียบ ว่า โคกหนองนา ที่เป็นตามหลักของทฤษฎี กับของภูมิปัญญาของคนโบราณต่างกันอย่างไรครับที่นี่จะมีทั้งสองแบบให้เห็นครับ ภูมิปัญญาก็คือนะครับขุดดินขึ้นมาทำโคกที่เรียกว่าบ่อครับเอามาทำโคกนะครับแล้วก็ไม้ ก็มีทุกอย่างแต่สมัยก่อนนี้ที่นี่จะหายากจะมีไม้ไม่กี่ชนิดมีมะม่วงมะพร้าวฝรั่ง แค่นี้ไม้ผล แล้วก็แนวรอบนอกเราจะปลูกไผ่กันลมนะครับพืชผักสวนครัว เราก็จะปลูกแถวคันลำมะโดงนะครับผมเรียกคำที่นี่เขาเรียกว่าคันลำมะโดง นะเพราะจะใกล้น้ำนะครับซึ่ง พอมาโคกหนองนาปั๊บเนี่ย โคกหนองนาเกิดจาก ทฤษฎี ที่พระองค์ท่านคิด นะครับทดลองแล้ว ว่าได้ผลก็คือ มีการคำนวณ มาจากเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับคือ30 30 30 แล้วก็10นะครับ แต่มีการคำนวณว่าที่ประมาณเท่านี้ คุณต้องขุดบ่อเท่าไหร่ เก็บน้ำเท่าไหร่ถึงจะพอใช้ตลอดปีโคกหนองนาคือมีป่า5ดับแค่นั้นเองครับ เราปลูกทุกอย่างอยู่ใน5ดับเนี่ยถือว่าจบ ส่วนการ จะปลูกอะไรตรงไหนเนี่ยมันต้องใช้ประสบการณ์นะครับว่าไม้ประเภทนี้ ขนาดไหน อยู่อย่างไรแล้วไม้ประเภทไหนอยู่ในร่มได้นะครับ ไม้ประเภทไหนอยู่ใต้ดินแล้วไม่เกะกะคนอื่นนะครับเช่นตรงนี้มีมะละกอสูงมีกระท่อมสูงแต่ผมปลูกผักหวานเนี่ย สามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ แล้วก็มีผัก มันสำปะหลังมันสาคูนะครับอยู่ใกล้ๆกันได้ซึ่ง เขาจะไม่รบกวนกันนะครับข่าเนี่ยอยู่ใต้ดินซึ่งไม่อยู่ตรงไหนก็ได้ไม่รบกวนคนอื่นแต่ว่าถ้าเป็นไม้ใหญ่ไม้ผลเนี่ย ไม้ผลต้องดูให้เขามีแดดนิดนึงผมจะปลูกรอบสระน้ำแล้วก็รอบนา ซึ่งเป็นนานะครับเขาจะได้มีแดดจะได้ผลครับแต่ถ้าปลูกในร่มเขาก็ไม่ผลก็คือต้องศึกษา ก่อนปลูกกล้วยเนี่ยผมหว่านปอเทืองก่อนเพื่อเช็คดินว่าดินคุณภาพเป็นไงมั่ง นะครับแล้วก็ปรับปรุงดินในตัวนะครับก็ปลูกกล้วย แล้วก็เอาฟางมาห่มฟางขึ้นจากนาใกล้มาห่มมาคลุมเพื่อที่ปรับปรุงดินอันนี้ที่ผมทำเนี่ยครับ เขามีแบบสำเร็จของกรมพัฒนาชุมชนมาให้ก็ลักษณะคล้ายนะครับ แต่เรามามันเพิ่มตรงที่ว่าเรามีคลองไส้ไก่นะครับเราคลองเล็กที่ ในสวนนะครับเป็นคลองไส้ไก่ซึ่งผมขุดเองโดยใช้ขนาดนี้พอแล้วส่งน้ำจากโซลาร์เซลล์ วิ่งมาตามคลองไส้ไก่โดยที่เราไม่ต้องเดินรถครับส่วนในสวนเราก็มีนวัตกรรมที่ เราใช้เป็นแบบเล็กๆก็คือเตาเผาถ่าน เตารูปทรงกลวยนะครับ เราเอาเศษไม้เศษอะไรเผาแล้วเราก็ดับเอาถ่านมาเป็นส่วนผสมของดิน ในการปลูกต้นไม้ซึ่งถ้าเราเอาถ่านเนี่ย แช่น้ำหมัก สักคืนหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มาลองก้นหลุม แล้วเราปลูกไม้ป่าต้นไม้ป่าจะโตไวมากเพราะว่าเขามี ปุ๋ยที่อยู่ในถ่าน ต้นไม้สามารถดูดซับกินได้ตลอดครับ แล้วก็ยังมี ตอนนี้เริ่มนะครับประยุกต์ใช้เรื่องของโซลาร์เซลล์ ใช้ในการสีข้าว นะครับใช้ในการสูบน้ำ ใช้ในการ รดน้ำในโคกหนองนานะครับและก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นในบ้าน ครับ ผมอบรมหลายหลักสูตรเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับเคยผ่านหลักสูตรของมสธ.ด้วยนะครับ ก็มีแนวคิดว่า เราจะทำอะไรนะกับของที่เรามีให้เกิดประโยชน์ ก็เลยหาผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองมีในพื้นที่มาแปรรูป จาก ผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ต้องสุกนะครับ แล้วรอร่วงถึงจะเก็บกินได้ แล้วก็ ต้องร่วงเองเท่านั้นนะครับ สอยไม่ได้บ่มไม่ได้ มันก็เสียก็เลยคิดว่า เราแปรรูปจากมะขวิดได้ไหมนะครับ ก็คิดแล้วก็กับแฟนเริ่มแรกก็เลยลองทำน้ำมะขวิดครับ เป็นผลิตภัณฑ์แรกที่เป็นต้นไม้โบราณไม้ไม่มีค่า ครับอายุประมาณ 20-30 ปีที่ผมปลูกไว้เองครับ ก็ได้ มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมา จากน้ำมะขวิดแล้วนะครับ ก็คือทำแยมมะขวิด พอเจอแยมกินแล้วคล้ายๆกับ พุทรากวนหรือว่าถั่วดำ ก็ปรึกษาลูกบ้านดูว่า ทำซาลาเปาไส้มะขวิดได้ไหมนะครับเป็น ผลิตภัณฑ์ล่าสุดของ มะขวิดครับ ที่นี่นะครับมีฐานเรียนรู้หลายอย่างนะครับ หนึ่ง ก็คือแปรรูปอาหาร ทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยน้ำ เตาถ่าน นะครับ แล้วก็ เรื่องโซลาร์เซลล์ ลำตัด ขยายพันธุ์พืช นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ ด้านสุขภาพ โดยที่มีลูกบ้านของผมคนหนึ่งนะครับ ไปศึกษา เกี่ยวกับแพทย์แผนทางไทยมา แล้วก็จบแล้วทำงาน ก็คิดว่าเป็นลูกหลานในหมู่บ้านเรา ก็เลยทำเรื่อง สุขภาพขึ้นมาอีกหนึ่งฐานนะครับ ก็ให้ความรู้เรื่องแช่เท้า นะครับ สมุนไพรส่วนหนึ่งก็ปลูกในพื้นที่ของผม ส่วนที่ไม่มีก็หาจากนอกมาเพิ่มนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมของฐานเรียนรู้
คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณชัยวัฒน์ มูนะครับหรือรองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเกาะกลางเขตประเวศครับซึ่งที่นี่ครับได้มีการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับมาประยุกต์ใช้ในการทำการเกษตรอินทรีย์อย่างผสมผสานครับเพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
นะคะเราพยายามทำเองเยอะ อันนี้จะเป็นเรื่องของ ยังไม่ใช่ฤดูกาลมัน ตอนนี้ก็จะมี ลูกค้าสั่งบอกว่าลอง วิธีคิดก็คือว่า กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินง่ายๆเลยครับเราอยากทานอะไรเราก็ปลูก เราอยากกินอะไรเราก็ปลูก นะครับนี่คือ concept ง่ายๆเลยสำหรับการทำเกษตรเราทำแล้วเราไม่ได้ตอบโจทย์คนอื่นเนาะเราตอบโจทย์ตัวเราเราตอบโจทย์ชุมชนเราอยากให้มีชุมชนมีผักปลอดสาร ได้ทานในราคาที่ยุติธรรมนะครับเราไม่ต้องไปวิ่งไปซื้อที่ตลาดซึ่ง ของอย่างผักกูดผมเนี่ยเก็บได้3 วันไม่ต้องแช่ตู้เย็น เราไม่ได้บอกว่าของเราดีกว่า แต่จริงๆแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้เพราะว่าของผมผมไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมี4 ปีที่เราดำเนินการมาเราไม่เคยใช้เคมี เจ้าแรกของประเทศไทยใช่แล้วก็ search เอาความน่าจะเป็น เราก็ยังไม่มีในตลาด ดกขนาดนี้เราไม่คนดีกว่า คำว่าเกษตรอินทรีย์หนึ่งละเราไม่คบกับเคมีแล้ว นะครับหลักการของเกษตรอินทรีย์คือเอาธรรมชาติเอาตัวมันเนี่ย ดูแลตัวมัน ทุกวันนี้ผมเวลาผมตัดหญ้า เวลาผมผักกูดตัดแต่งใบอะไรเงี้ยผมจะเก็บใบทั้งหมดมันเป็นขยะชีวมวลนะ เพราะว่าผมทำเรื่องของถ่านไบโอชาด้วย นะครับเพื่อลด คาร์บอนเครดิตที่กระแสก็กำลังมาแรง นะครับเราเผาเอง โดยใช้ถังที่ควบคุมอุณหภูมิออกมาเป็นไบโอชาแน่นอน 100% นะครับ เราจะเน้นเรื่องของหนึ่งละไม่ใช่เคมีนะ แล้วก็ ไม่ใช่ยาฆ่าแมลง เราใช้ สะเดา พวกธรรมชาติของมันเองเนี่ยเอามาสกัดเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ทั้งหมดและเรามีมุ้งผมปลูกผักในมุ้งเพื่อกันแมลงได้ระดับหนึ่งนะครับมันก็ช่วยเราได้ระดับหนึ่ง นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการทำเกษตรอินทรีย์มันเป็นอะไรที่ ไม่ได้ยุ่งยากถ้าเราไม่ได้ปลูกเชิง business เนาะ ถ้าเราปลูกเชิง happiness เรากินผักที่มันแมลงกินมั่งอะไรมั่งก็มันไม่เป็นไรใช่ไหมฮะเราไม่ได้บอกว่าต้องกินผักสวยๆเนาะแต่เวลาเราไปตลาดเราจะเลือกผักที่มันสวยๆใช่ไหมครับหารู้ไหม เคมี 100% แรกๆเลยเนี่ยผมใช้วางระบบน้ำใช้น้ำคลองนะครับ ใช้น้ำคลองเสร็จเนี่ย เวลาผมจะไปตรวจ ขอแก๊ปหรือว่าขอ บางกอกจีนมันไม่ผ่าน ผมถามทำไมถึงไม่ผ่านเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ระบบนิเวศของน้ำเนี่ยธาตุหนักมันเยอะมาก เยอะกว่า น้ำ ไอประปาที่เราใช้ นะครับผมก็เลย มาใช้น้ำประปาแทนนะครับโดยที่เราใช้ นวัตกรรมเข้ามาช่วย ผมใช้ตัวเจมาหรือเจมูฟของนวัตกรรม ย่อยโมเลกุลของน้ำจาก 2.50 เป็น 0.05 ซึ่งเหมือน พืชเนี่ยสามารถที่จะ ใช้น้ำเนี่ยเป็นปุ๋ยได้เลยนะครับไม่ต้องไปย่อยไม่ต้องไปสังเคราะห์ไม่ต้องอะไรเพราะเราย่อยให้เรียบร้อยเหมือนเราชงกาแฟเพื่อส่งให้ แขกที่มาดื่มได้เลยคุณไม่ต้องชงไม่ต้องอะไรแล้วนะครับตัวนั้นก็ตัวหนึ่งแล้วเราก็ตรวจก็ผ่าน ได้บางกอกจีมานะครับอันนี้คือตัวการใช้น้ำนะน้อง ทีนี้เนี่ย จะพูดเรื่องดินเนี่ยนะครับเรื่องดินเนี่ยที่นี่เป็นดินเหนียวแข็ง นะครับ เมื่อก่อนนี่ถ้าเป็นหน้าแล้งมันจะแตกระแหงอย่างเงี้ยไม่ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับแต่ทีนี้เรามาปรับดินโดยการเอาเศษอินทรีย์วัตถุ วางกองให้มันย่อยสลาย นะครับต้นไม้เนี่ยวางใบไม้ใบปักกวนเนี่ยเวลาเราไว้สัก ครึ่งปีมันจะเป็นดินนะครับ เราเอาดินตัวนั้นแหละ มาเป็นวัสดุปลูกนะครับโดยเติมสารอินทรีย์วัตถุให้เขาไปอีกนะครับเรื่องของจุลินทรีย์ต่างๆเข้าไปนะฮะ ในนี้จะเย็นกว่าข้างนอก ที่นี่เนี่ยวิธีการกำจัดศัตรูพืช พืชน่ะมันไม่ค่อยมีหรอกครับมันจะมีอย่างเตยตัวนี้ก็จะมีแค่ตั๊กแตน ผมไม่ได้จัดการกับมันเนาะเราทำไมเราไม่อยู่กับมันให้ได้ มันจะกัดแหว่งบ้างก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรมัน ใบที่ไม่สวยเราเอามาอบเป็น powder มันก็ไม่ได้เสียหายถูกไหมฮะ เรา อันไหนสวยเราก็ขายเป็นใบสดไป นะครับอันไหนที่มันแหว่งแหว่งแล้วก็ตัดแล้วก็อบก็เป็น powder ไปคือเราต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้ โดยจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าป่านะมันเอื้อต่อกันเนาะ ป่าไม่เคยมีปุ๋ยป่าไม่เคยใครไปใส่ปุ๋ยให้มันแต่ทำไมต้นไม้ในป่าถึงสมบูรณ์ มันน่าสนใจเนาะเพราะว่ามันเอื้อต่อกันนะคนนี้ใบนี้ทับใบนู่นทับใบนี้ก็ย่อยสลายจุลินทรีย์ย่อยสลายเสร็จก็กิน อันนั้นคือวิถีของป่าก็เลยมาทำที่นี่เป็น วงจรเป็นวงกลม เอาธรรมชาติกลับคืนสู่ธรรมชาติคือเก็บอินทรีย์วัตถุทั้งหมดมาทำเป็นปุ๋ยเพื่อที่จะให้พืช ได้ทาน
คุณผู้ชมครับช่วงสุขใจที่พอเพียงวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสุขของคุณอ้อถนอมวรรณ สิงห์จุ้ยครับผู้ก่อตั้งฟาร์มสุขดอกไม้ไทยครับคุณอ้อครับได้มีการเอาดอกไม้ไทยครับเป็นที่ให้คนไทยรู้จักครับสามารถนำไปเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารระดับมิชลินครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ก็คือลักษณะการทำงานอย่างตอนนี้นะคะในมุมของจริงๆอ่ะเราขยับจากเกษตรกรธรรมดาตอนนี้มาเป็นธุรกิจการเกษตรนะคะก็คือก็ยังไม่ทิ้งในมุมของ ภาพของเกษตรกรแต่ว่าในส่วนของเกษตรกรนะคะเราจะมีการวางแผนก็คือการ planning การปลูกนะคะตอนนี้มีงานวิจัยที่ เริ่มทำนะคะ มี2หน่วยนะคะ10 ปี ก็จะมีเรื่องการพัฒนาธุรกิจดอกไม้นะคะให้เข้าสู่อุตสาหกรรมแล้วก็อีกตัวหนึ่งอะค่ะเป็นงานวิจัยเรื่อง เป็นผู้สูงอายุค่ะ Aging Society ก็คืออันนี้ก็จะเป็นงานวิจัยที่เราลงมือทำและทำแล้วก็ ขอบเนี่ยระยะเวลาของการวิจัยเนี่ยเราตั้งไว้อยู่ที่3 ปี ที่เราจะทำนะคะแต่ว่าในส่วนของโครงสร้าง ธุรกิจเกษตรอะค่ะธุรกิจดอกไม้ที่ป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมเนี่ยเราเริ่มทำแล้วเริ่มปลูกแล้วที่โปรเจกต์ที่เขาใหญ่ค่ะแล้วก็น่าจะประมาณ3 ปีในขณะเดียวกันมันมีโปรเจกต์ที่เราทำไปแล้วก็คือความมั่นคงทางอาหารอันนี้มันเลยมีความสอดคล้องทำให้เราอะขึ้นโครงโปรเจกต์อีก2ตัว เรานำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ที่ฟาร์มนะคะอย่างที่บอกจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยที่กล่าวไปขั้นต้นนะคะแต่ละอ้อแปลงออกมาเป็นทำน้อยได้มาก หมายความว่าเราใช้คนที่น้อยใช้จำนวนคนแรงงานเนี่ยให้เหมาะกับสภาพพื้นที่ นะคะแล้วก็ปลูกเนี่ยก็คือปลูกไม่ต้องปลูกเต็มพื้นที่30 ไร่แต่ใช้การ planning ก็คือรู้แล้วว่าลูกค้าต้องการอะไร มีกำไรมียอดขายต่อวันที่ manage ได้เพราะว่ามันมีผูกกับเงื่อนไขเวลาว่าจะต้องเลิกเที่ยง ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคือจริงๆมันจะเป็นโครงสร้างเดียวกันว่าพอเรารู้เราสามารถกำหนดเรื่อง กำไรเรื่องยอดขายต่อวันได้ก็ทำให้เราไม่โลภ ทำงานแค่ครึ่งวัน5 ชั่วโมงคุณภาพรักษาคุณภาพของได้ด้วยในขณะเดียวกันก็ทำให้เราเนี่ยได้มีเวลามาหาข้อมูลเบื้องต้นหาข้อมูลต่อไปในการทำงานหรือว่าโปรเจกต์ในอนาคตนะคะนี่คือสิ่งที่เรายึดว่าจริงๆเราน้อมนำมาว่าก็ไม่ต้องโลภนี่คือสิ่งที่เรานำมาใช้แล้วก็ปลูกพืชอะค่ะ อย่างที่บอกค่ะฟาร์มมีประมาณ120ชนิดคือไม่ใช่พืชเชิงเดี่ยว และในขณะเดียวกันคืออย่างที่บอกค่ะเราใช้องค์ความรู้หรืองานวิจัยอะค่ะมาใส่แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้นี้กับลูกค้าด้วยค่ะ
มีความสุขค่ะ ได้อยู่กับดอกไม้สวยๆค่ะ
ได้มาเจอเพื่อนฝูงค่ะ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดกันค่ะ
อยากมาทุกวันค่ะ มีเพื่อนคุย
ไม่เหงา
คลายเหงาค่ะ
ไปหมดแล้ว
มีความสุขจ้า
นับได้นับเลขไม่เป็นแอม
ได้รู้พวกดอกไม้ที่เราไม่เคยรู้อ่ะเราก็ได้รู้
เก่ง
เราได้ความรู้ใหม่ๆได้เพื่อนที่ดีนะคะได้นายจ้างที่น่ารักค่ะ
อยู่เป็น
ปีฝ่าแล้วค่ะ
เหมือนกันค่ะปีกว่า
เข้าพร้อมกันค่ะ
ปีกว่าแล้ว
มาที่หลังเพื่อนเลยค่ะ
น้องรู้สุดท้อง
น้องเล็กค่ะ
เนื่องมาจากที่เราใช้แรงงานผู้สูงอายุค่ะจริงๆจริงๆเรามีปัญหาเรื่องแรงงาน เพราะว่าฟาร์มเนี่ยอยู่จังหวัดสมุทรสาครเป็นอุตสาหกรรมอยู่แล้วอะค่ะก็แรงงานขาดแน่นอนไม่มีใครอยากทำงานตากแดดฉะนั้น อ้อได้ทำงานวิจัยนะโครงการ Aging Society กับมหาลัยศิลปากรเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกระบวนการของตัว Aging Society อ่ะคือสังคมผู้สูงอายุไม่ใช่แต่การสันทนาการหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันยังต้องประกอบด้วยการสร้างรายได้ด้วยเราก็เลยดึงจุดนี้ขึ้นมาแล้วก็เลยถามป้าๆค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะอย่างที่บอกค่ะในพื้นที่เราเนี่ยหนุ่มสาวก็คือเข้าระบบโรงงานหมดก็จะเหลือแต่ผู้สูงอายุแล้วงานของอ้อเนี่ยเป็นงานที่ฟังก์ชันเนี่ยก็คือเป็นงานเบาเลิกแค่เที่ยงฉะนั้นก็คือ ผู้สูงอายุสามารถทำได้ค่ะเราก็เลยเลือกที่จะมาทำตัว ใช้แรงงานผู้สูงอายุมากกว่าเนี่ยเราประสบความสำเร็จจากที่ฟาร์มสุขเราก็เลยยกตัว raw mat เนี้ยไปอยู่ที่เขาใหญ่เหมือนกันว่า แรงงานที่เขาใหญ่อะค่ะ 80% เนี่ยก็คือเป็นแรงงานที่อยู่ในเครือธุรกิจที่เรา collab ด้วยอีก 20% เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ในพื้นที่ขนงพระที่เราจะมาใช้ที่ฟาร์มนี่คือที่เรา plan ไว้ที่เราจะทำนะคะว่าเราจะใช้แรงงานผู้สูงอายุเพราะว่าผู้สูงอายุมีความปราณีตในการทำงานนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะใจเย็น และในขณะเดียวกันนะคะตัว Aging Society ที่เราผลักดันอยู่อ่ะมันคือการสร้างรายได้ให้กับชุมชนเพื่อไม่ให้ผู้สูงอายุอะค่ะทรุดเพราะว่าถ้าแบบคนเคยทำงานมาแล้วเงี้ยอยู่มาอยู่บ้านอ่ะอาจจะ มีสภาวะเสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์ได้แต่ว่าถ้ามีกิจกรรมมีเพื่อนแบบได้นับเลขได้จำชื่อดอกไม้อย่างเงี้ย โรคอัลไซเมอร์ก็โอกาสที่จะเป็นก็คือจะน้อยลงอันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำค่ะ
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับคือหลักที่สามารถใช้ในการดำรงชีวิตครับเพื่ออยู่อย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับวันนี้ครับเนื้อหาของรายการค่าแผ่นดินหมดลงแล้วครับอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ